สวัสดีครับ วันนี้จะมา แกะกล่องนะครับ ซึ่งผมแกะไปแล้วก็ ก็ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันใช่ ครับงั้นเราเรามาดูกันเลยดีกว่า แว็บนี่ครับ เป็นลูกฟุตบอลนะครับ ทีม chicago bulls นะครับ เดี๋ยวผมเอากล่องออกไปก่อนนะครับ นี่ เห็นไหม ก็เดี๋ยวผมนี่คือถุงเปล่านะครับไว้เก็บเอาไว้ นี่ครับ นี่คือลูกบอลลาย chicago bulls นะครับ ก็เป็นลูกบอลปกติมีลาย chicago bulls นะครับ แล้วก็นี่ด้านนี้จะเป็นภาพใหญ่นะครับ แต่ภาพนี้ จะจับได้นะครับ เป็น คนละผิวหนังกับเจ้าลูกบอลครับ อันนี้จะเรียบๆแล้วก็มีรูป อันนี้จะขรุขระนะครับแต่เป็นรูปลาย chicago bulls นะครับ นี่ก็จะเขียนว่า chicago bulls นะครับ ลูกบอลสีแดงดำแล้วก็มีเขียนว่า chicago bulls นะครับ สีม่วงอ่อนนะครับ แล้วก็จะเขียนว่า S P A L D I N G นะครับ แล้วก็ R วง นะ เจ้านี้ น่าซื้อมาเลยนะครับ เด้งดีครับ ลายเขาจะชื่อว่า W A Y นะครับ ก็ซื้อเลย ลูกนี้เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาท เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทมีสองลูกนะครับ มีลูกบอลไฟแล้วก็ chicago bulls นะครับหกอ่าหกร้อย หกร้อยกว่าก็น่าจะเป็นทีมอะไรก็ไม่รู้อะจอกอะไรก็ไม่รู้อะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สำหรับ ซื้อมาเลยนะครับ ลูกบาสแข่งดี นี่ของเราไปก่อนนะครับสำหรับคลิปที่สิบเก้าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ คลิปหน้าจะรีวิวอะไรหรือจะพาไปที่ไหนเดี๋ยวจะไปที่เดี๋ยวจะไปที่ไหนนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับการรีวิว ลูกบาส chicago bulls นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันทีมหน้า เทม เทมบ๊ายบายสิบ๊ายบายเร็ว เอาบ๊ายบายตรงนี้เร็วมา มาตรงนี้ มาตรงนี้แล้วก็บ๊ายบาย
ไฟ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับเด็กๆจังน้องผมนะครับ แล้วก็ผมนะครับติดตามนะครับในคลิปหน้าอีกชุดที่ ยี่สิบ นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับสำหรับชุดที่ สิบเก้า อย่าลืมกดไลค์ให้กด subscribe พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ บาย